สวัสดีครับผม อันนี้ก็เวลาบ่าย 3แล้วเนาะครับเนาะก็พักน้ำชาแล้วล่ะมื้อนี้ภาษาญี่ปุ่นโรคพืชนะครับโรคพืชในที่นี้ก็คือโรคพืชที่พบเจอ หรือว่าพ้อเวลาเฮ็ดงานนะครับ อาจสิแบบว่าเวลาเพิ่นให้ไปสเปรย์ยาสเปรย์หยังจั่งซี้นะครับ มันอาจสิมีโรคพืชชนิดนั้นชนิดนี้ 病害นะครับ 病害 病害นี่มาจากรากคำที่แบบว่า 病気ก็คือป่วยนั่นแหละครับ แต่คันเป็นภาษาของพวกเฮ็ดการเกษตรคัน 病害นี่ก็คือความเสียหายของพืชผลจากโรคพืช ฟังอาจสิแบบว่าบ่เข้าใจเนาะครับแต่ง่ายๆคือโรคพืช เพื่อนายจ้างเพิ่นถามว่ามีโรคหยังโรคนั้นโรคนี้บ่นะครับ เพื่อเราพ้อแล้วเราอาจสิบอกนายจ้างได้นะครับว่ามันเป็นโรคอิหยังแหน่นะครับโรคที่หนึ่งก็คือคิงคาคุเบียว คิงคาคุเบียวโรคนี้มันสิอยู่กับพวกกะหล่ำปีนะครับ มันสิเป็นแบบเปียกมันสิเป็นแบบเน่าๆนะครับโรคที่สอง อุดงโกเบียว อุดงโกเบียวก็คือโรคแป้งนะครับโรคแป้งคือมันสิเป็นแบบใบขาวๆนะครับ เป็นแบบคันเราเอาอิหยังไปส่องเบิ่งมันสิเป็นแมงนะครับ แต่คันเราเบิ่งแบบปกติสิเป็นคือจั่งผงแป้งนะครับ มันสิอยู่กับพวกแตงกวากับพวกเมลอนนะครับ ถ้าเป็นใบสีขาวๆเป็นแบบผงขาวๆเป็นเขาเอิ้นอุดงโกเบียวโรคนี้ก็อยู่นำพวกแตงกวากับพวกเมลอนอิหยังก็คือกันนะครับ พวกจำพวกที่เป็นแบบว่าพืชที่มันเป็นเคียนะครับ คือเบตโตเบียว เบตโตเบียวมันเป็นเขาเอิ้นว่าโรคราน้ำค้าง มันสิเป็นคือจั่งสีน้ำตาลนะครับผมเป็นคือจั่งแบบว่าไหม้ๆนี่คือโรคราน้ำค้างโรคที่สี่นี่ก็คือโรคที่ผมเฮ็ดงานอยู่นี่ครับบักเขือเทศนะครับ ที่ผมพ้อหลายเลยก็คือเอคิเบียว เอคิเบียวหน่วยมันสิเป็นแบบหน่วยเน่าๆนี่เขาเป็นเอิ้นเป็นโรคนะครับผมแต่คันบ้านเราก็คือมันซ้ำนั่นแหละเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทริกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเวลาเฮ็ดงานเวลานายจ้างใช้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปสเปรย์ยาเบิ่งต้นไม้ต้นไรต้นพืชต้นหยังแหน่ว่ามันมีโรคมีหยังบ่คันเราเห็นเราก็สิบอกนายจ้างได้ว่ามันเป็นโรคอิหยังโรคชนิดใดนะครับผมสี่อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือคิงคาคุเบียวอุดงโกเบียวเบตโตเบียวแล้วก็เอคิเบียว นะครับเบียวก็คือเบียวขิก็คือจั่งเปียป่วย <laughs> เปีย เป็นคือจั่งป่วยอิหยังซี้นะครับก็เป็นรากคำมาจากคำเดียวกันนะครับมื้อนี้ก็เอาคำศัพท์ง่ายๆก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจั่งใดผมสิไปพักน้ำชาก่อนก็ ขอให้มีความสุขในการเฮ็ดงานอยู่กับ หมู่พวกก็ขอให้มีความสุขกับหมู่พวกเลิกงานแล้วก็ขอให้มีความสุขในการกินข้าวกินน้ำนะครับผมดูแลสุขภาพเจ้าของนำดีๆ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ที่อ่านมามันบ่แม่นหยังเดะครับ <laughs> เขียนใส่ปี้น้อยมา จำบ่ได้คือกันครับว่าสิเรียงว่าจั่งใดก่อนแหน่นะครับว่าสิเว้าอิหยังแหน่ ก็เลยเขียนมานี่ครับเอาตีนเหยียบไว้นะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมีใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอไม่ว่าจะเจออะไรแต่ฉันก็พร้อมจะไป หาเธอค่ำคืนนี้ก็มีแสงจันทราหมู่เมฆบนฟ้าก็ลอยล่องไปเข้าใจไหม ก็เพราะฉันรักเธอ คนเดียว